สวัสดีครับมรดเสดส์ใบอำนาจครับวันนี้นะครับมีภารกิจต้องไปส่งมอบรถลูกค้านะครับที่บ้านลูกค้าวันนีลูกค้าไม่สะดวกนะครับที่จะเดินทางมารับก็มีบริการนะครับส่งมอบรถให้ถึงที่เลยนะครับวันนี้จะเป็นรุ่น GLC นะครับ 220D นะครับ AMG Dynamic ก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็จะนิยมรถที่เป็น SUV กันมากขึ้นนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีคนอะไรนะครับที่ลูกค้าเลือกเป็นรถคันนี้นะครับ ชอบอะไรในใน GLC นะครับรถสไลด์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะขับรถตามไป๋ยวไปพบกันที่บ้านลูกค้าครับ อันนี้นะครับขออนุญาตให้คุณลูกค้านะครับแนะนำตัวนิดนึงครับผมสวัสดีค่ะสุปราณีดีศีศักด์นะคะผมสมพรครับเจ้าของบริษัทสมพรสากรรมพลาสติกครับาาขายเกี่ยวกับอะไรครับถุงพลาสติกค่ะถุงพลาสติกค่ะรับผลิต ก็ทั้งผลิตและจำหน่ายเขาไปเขาไปดูได้ที่ไหนครับมีเว็บไซต์หรืออะไรของบริษัทไหมครับเริ์ดเข้าไปที่บจกสมพรอุสกรรมพลาสติกใช่ค่ะก็เรียนเชิญนะคะถ้าหากใครสนใจต้องการใช้ถุงพลาสติกก็ติดต่อแล้วก็ดูในเว็บไซต์ได้ตลอดเลยนะคะได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ขึ้นให้ในในเว็บนะครับขอบคุณคุณไก่ค่ะโอเคอันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับว่ารู้จักกับ ได้ยังไงดูมาจากช่องทางไหนอะไรเงี้ยช่ y o ยูทูบครับแล้วก็เราก็จะมีดูทามศูนย์เบ้นทั่วๆไปมาเจอสะดุดใจกับคุณคุณไก่เลยติดตามค่ะแล้วก็พอดีลูกชายนะคะมีเพื่อนก็ออกรถกับคุณไก่เหมือนกันแล้วก็แนะนำมาว่าคุณไก่บริการดีเราก็เลยผมไม่รู้นะครับเนี่ยไม่รู้เลยมี น้องน้องที่น้องมิกอะค่ะที่เขาอยู่ตรงโรงงานตรงเนี้ยครับอ่าพอดีตอนนั้นเขาให้เบอร์คุณไก่มาแล้วพอดีพี่สุมพรเนี่ยไปดู YouTube ด้วยติดตามเรื่องรถรถรุ่นนี้ค่ะก็เลยพอดีดีกันเลยอ๋อค่ะก็เลยแบบเออนั่นเราซื้อกับคนนี้ดีกว่าเนาะอะไรแล้วที่ตอนแรกที่เลือกเป็นรุ่นนี้ก็มีผมเอารถมาให้ลองเนาะใช่ค่ะเอารไม้ลองและที่ประทับใจคุณไก่มากๆคือ ไม่มีแสดงกริยาว่าจะเบื่อไหนเราทั้งที่เราลองตั้งหลายรุ่นนะลองแล้วลองอีกขอบคุณคุณใจมากนะคะก็อยากให้ลูกค้าได้แบบสิ่งที่สูกใจที่สุดเนาะใช่ไหมเราลองไอ้ GLB GLB ก่อนตอนแรกว่าจะเอา GLB ทำไปทำมาเฮ้ยมันร้อนก็เลยไม่เอาค่ะก็ได้มาลองรุ่นนี้ตอนแรกก็จะเอาเป็น coupe ด้วยก็เลือกอยู่นะครับแล้วทำไมอ่ะคำถามสำหรับรุ่นนี้เลยทำไมถึงเลือกเป็น GLC 220d AMG คันนี้ครับ ก็ก็คือชอบรถเป็นรุ่นรถเครื่องยนต์ดีเซลอะค่ะครับแล้วก็เป็นรถ SUV ที่เรารู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยพร้อมกเกษียณละเพื่อขับรถไปเที่ยวต,ต่างจังหวัดหรือไกลๆ<อ>ก็มีสมรรถนะที่ปลอดภัยแล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองดูแล้วมันดูแล้วมันขับสบายขับสบายค่ะมองสบายก็เลยชอบรถรุ่นนี้อะค่ะครับผม,ผมค่ะก็ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณมากมากเลยนะครับที่ให้โอกาสผมได้ดูแลข้อหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกไปเลยนะประทับใจคุณไก่ถึงได้ซื้อเลยแหละโอ้ขอบคุณครับเราก็ไปดูเบ้นมาหลายที่นะครับใช่ไปดูทั้งหลอมีดูอะไรอ้่างอืนงามวานี่ยไม่ใช่ไปดูหรอกก็คือเราไปเจอเซลเซลเขาก็ดีกันทุกคนแหละแต่ว่าที่เราซื้อคุณไก่พวกคุณไก่ดูแลเรามาดีตลอดนะคะขอบผมขอบคุณมากเลยนต่อต่อไปก็เชิญเชิญทุกคนอยาก อยากสนใจก็ติดต่อคนไก่ได้ใช่ขอบคุณครับาะที่นี่ก็ยังประทับใจอยู่ครับผมขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะมีคันต่อๆไปอีกเนาะใช่มีลูกสาวจะออกคันต่อไปอีกได้เลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะวัสดีค่ะครับนี่ก็เป็นภารกิจนะครับในการส่งมอบรถนะครับส่งมอบดวงดาวแห่งความสุขให้กับลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจมอเตอร์เด็ดเบนซ์นะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์0 9 4 6 5 1 5 6 9 7ครับ และไอดีไก่เบนซ์ KAIB e n z นะครับถ้ามีรถเก่านะครับรุ่นไหนยี่ห้อไหนอยากจะเทินเป็น Mercedes-Benz คันใหม่ก็สามารถแอดไลน์ส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ Mercedes-Benz นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ